เคยมายัง เคยมายัง
โดนตีไปเมื่อต้นเดือน
อืม จำได้อยู่ไอ้เหี้ย เอามานั่งสมาธินี่มาเช็คเลยเนี่ย
เคยโดนตีไปแล้วแต่ว่า
กูจำได้อยู่
เมื่อกี้เกือบมาไม่ถึงนะ
จะอะไรอ่ะ
มันมีอะไรมาเกาะตรงหัวมันชา
ดังนะโอเคมามึง
มันจะปล่อยพวงมาลัยเหรอ
ปล่อยผมอะไรด้วยยี่ห้อคักมานี่ทำงานอะไร
ช่างเสริมสวยช่างทำ
ทำทำตัวด้วยเอามามามา มึงได้สวยเสริมแน่พนมมือ มึงต้องตื่นเต้นหลับตาทำจิตเป็นสมาธินะโอเคนะมาหลับตาคิดว่าอะไรนี่หนู
หนึ่งหนึ่งเก้า
โอเคมาหลับตา อิติปิโสภควายะมาเอามาอิปีตีศาสตร์มนต์ดำทั้งหลายที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายไปซะ ไป อะไรอีกมึงฮะ ไปโอ้โหจะดิ้นไป ไปไปเอาร้องร้องจับไอ้นุ้นลองท้องร้องอุ๊บเอาไว้จับสักขะทาวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางไป ไป ไปซะสักขะทาวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางเวสุวรรณวุฒไป สักขะทาวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางเวสุวรรณไป ไปซะมึงไป ไป สักขะทาวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางสักขะทาวุฒทางสักขะทาวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางเวสุวรรณวุฒ สักขะทาวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางเวสุวรรณวุฒ สักขะทาวุฒทางไป ไปสักขะทาวุฒทาง สักขะทาวุฒทางไป ไปเลยสักขะทาวุฒทาง สักขะทาวุฒทาง สักขะทาวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางรู้ไปหมดสักขะทาวุฒทาง สักขะทาวุฒทางเวสุวรรณวุฒ วุฒทาง เอาโอเคลุกขึ้นมา เอาแหมมึงนี่ฮะ น่าจะไปร้องไม้ทองคำนะกรี๊ดเนี่ยนะเสียงดีเหลือเกินไปเอาน้ำมนต์เอากินกินน้ำมนต์ก่อนนะ
เคยรับขันนะคะอาจารย์แล้วแต่หนูดูคลิปอาจารย์จนเอาขันไปทิ้งอะค่ะ
เอาละ อืมอืม
พอดูอาจารย์จนหลายคลิปจนแบบศรัทธาแล้ว
เออไอ้ที่โดนเลยมาโดนตีเองเลยที่ศรัทธา ค่อยๆเช็คนะมันเจ็บเลย
ค่ะพรุ่งนี้จะสักยันต์ถูกหวยจากอาจารย์นะ
กินเข้าไป ได้พรุ่งนี้นะเอาถูกหวยด้วยพรุ่งนี้จะสักยันต์ใช่ไหมโอเคสักอะไรวะ
ใช่ เจ็ดสี่อาจารย์เนี่ย
เจ็ดสี่ก็ได้สักอะไรดี
สี่เจ็ดสักไอ้นี่เลยอะค่ะสักเออเขาเรียกอะไรนะคะ
กำไร ยักษ์
ที่เป็นหน้ายักษ์อะค่ะ
โอเคได้ยักษ์เศรษฐีอ่ะ
เพราะว่าจองโรงแรมไว้
โอเคกินเข้าไปเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้สักเสร็จเดี๋ยวมาดูต่อนะมีเวลาสักพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งดีสบายจะได้อ่ะไปเอาน้ำมนต์ต่ออีกทีหนึ่ง
แล้วก็กลับโรงแรมได้เลยใช่ไหม
อ่ะได้โรงแรมได้เลยเอามาคิวต่อไป